Cause I'm back this game so let's go อาแต่ละเลตาชีนาเลโจ ฮันช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี จริงๆ แล้วคลิปของเราเนี่ยมันต้องจบโปรเจกต์ของ Solo Leveling ไปสักพักใหญ่ๆ แล้ว แต่ว่าในตอนนี้เขา reset top ร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อยากจะเอาซองจินอูพระเอกสุดจะหล่อเท่คางแหลมเฟี้ยวฟ้าวโอป้าของเราเนี่ย มาเล่นกันในจัดอันดับเลยนะครับ top ร้อยนะ แล้วก็วันนี้ผมมีอะไรจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนี่โอ้โห ulti level ห้าไม่ต้องถามว่าโดนไปกี่เพชร ยับ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
<laughs> เอาเป็นว่ารู้กันว่า ulti level ห้าไม่ถึงเลเวลหกด้วย ต้องหยุดที่เลเวลห้าตรงนี้นะครับนะกับตู้ collabo นี้รอมัน rerun แล้วกัน ซึ่งเมื่อเรา ulti level สองบวกบวกขึ้นไปจนถึงเลเวลห้าเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่เล่นกับ passive ได้เทพซ่ามากๆเลย ยิ่ง ulti level สูง passive ก็จะเก่งมากๆ ถ้าเลเวลสองขึ้นไปเนี่ยอ่ะตรงนี้คือเวลแรกเนาะก็เหมือนที่เราเล่นไปในคลิปรีวิว พอเลเวลสองเนี่ยมันจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาทุกคน ควบคุม damage นะฮะ ตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวของซองจินอูเนี่ยมี cap เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือแบบของโคตรดีนะครับทำให้ซองจินอูแบบ play safe ได้ไงมี cap เลือดไงควบคุม damage เนาะแต่พอเราเลเวลสาม สี่ ห้า แล้วก็ตันเนี่ย ยิ่งเลเวลห้าก็คือเลเวลที่ผมมีอยู่ตรงเนี้ย มันจะเพิ่มตัวของสร้าง damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณ damage สุดท้าย ให้กับอีกฝ่ายที่ติด debuff จิตสังหาร ก็คือเองโดนแน่นอนอ่ะเมื่อโดนตีเองโดนแน่นอนนะครับตอนใช้ skill สองเนี่ยคือโดนแน่นอน เพราะว่าถ้าตัวเองใช้ skill เนี่ยมันจะตีหมู่เลยไง skill สองมันตีหมู่ ก็จะโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage สุดท้ายนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มตรงนี้อีก เป็นตัวคูณ อันนี้คือ play safe ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเลเวลหนึ่งที่เราเคยมีเนี่ยก็คือ สามสิบ กับ ยี่สิบ แต่พอเป็นเลเวลห้าที่เรามีตอนนี้ก็คือ ห้าสิบ กับ สามสิบ คือแบบก็มาดิครับ พี่ซองผมมาแล้ววันนี้ตีเลเวลห้ากับ top ร้อยเลย มาเดี๋ยวเราไปดูทีมกันว่า Solo Leveling กับซองจินอูที่ผมมี ulti level ห้าเนี่ย มันจะเก่งขนาดไหน อันนี้คือถ้าเรื่องของ damage คือ max แล้วนะ ulti level ห้านี่คือ max แล้ว แต่ว่าถ้าอยากเอาเลเวลหกเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของลดตัวของ damage แล้วนะเป็นเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์ที่สองนะ เดี๋ยวเราดูทีมกันนะทุกคนบอกเลยวันนี้ คือมันต้องและมันต้องจงตื่นและวันนี้คือมันต้องจงตื่นและจริง นี่เลยศึกจัดอันดับ top ร้อยทีมที่เราจะไปเล่นเนี่ย ก็จะเป็นทีมของซองจินอูเบียวเงา แล้วก็ตัวของอูโน่เหลาทองที่ผมชอบใช้ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างโกงนะครับ ใน passive ก็คือแบบเป็น taunt ได้เลยทำให้ทีมของเราเนี่ยตุยยากนะ ต่อให้ตัวเองแบบใกล้ตุยก็จะฟื้นเลือดแล้วก็อมตะ ส่วนตัวของซีเกิร์ก็เอา passive นั่นแหละเนาะหรือว่าใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะ เพราะว่าพลังต่อสู้ของ top ร้อยเนี่ย ถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มหรือว่าคนเล่นเนี่ย มันจะไม่ได้กินอาหารคือกินอาหารไม่ได้ แต่ถ้าเป็น bot หรือว่าทีมป้องกันเนี่ย คือมันจะกินอาหารได้นะครับ ก็ ต้องดูว่าเราเจอกับทีมไหนนะครับเนี่ยพลังต่อสู้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะถือว่าค่อนข้างจะเยอะ แต่ไม่ได้เยอะมากแต่เยอะนะครับมาทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันของที่ใส่ก็จะใส่ตามนี้เลยใส่เป็นเลือดนะก็เพิ่มพลังต่อสู้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ายิ่งใส่เลือดเยอะเลือดก็จะเยอะพอเลือดเยอะเนี่ยพลังต่อสู้ก็จะเยอะตาม นะมาทุกคน artifact ที่ใส่ก็จะใส่เป็นแบบเพิ่มไปที่ status ไปเลยมาเดี๋ยวเราก็เอาทีมนี้กับ top ร้อยโนหนึ่งของเกมมาเล่นกันในวันนี้ ไปครับผมมาผมกับตาที่หนึ่งของวันนี้นะครับกับวัยรุ่นซองจินอูโอป้าคางแหลมของเรานะมาดูว่าจะเจอคู่สู้ที่ตึงขนาดไหนนะครับเจอกับทีมไม่ระบุในตาแรกแล้วก็โอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
พลังต่อสู้ตึงเกินสี่แสนกว่า ตึงจัดนี่เนี่ยพอเจอบอทมันจะตึงอย่างเงี้ยเห็นปะพลังต่อสู้แบบเยอะมากอะสี่แสนอะผมเรียกว่าโดด่ามาตัวของเมอร์ลิน แล้วก็ตีมาที่อูโน่โอ้โหตีแรงเกินนี่แล้วก็ God of Power ขึ้นมาแล้วนะครับอมตะยากยาก อย่างนี้ยากยากมาดิอีกฝ่ายมันถึกจัดเลยเด้ทีมอ่ะมันเป็นทีมแบบไม่ระบุที่ถึกจัดเลยนะเราก็จะต้องใช้นี่เลย ไปตัดเลือดไปก่อนนะครับแล้วก็ อีกริดตีหมู่ไปลงหัวคมๆแต่ว่ามันอมตะหมดเลยนี่หว่าไป นี่เลยเออ burn ไป burn แบบไม่ค่อยแรง แล้วก็ตีต่ออืมแต่ว่าอีกริดแรงอยู่เลือดไหลเป็นน้ำเป็นไงฮะแล้วก็พึบ เปี้ยงโอ้โหกับตุย แล้วก็บูแอดดีเอ็นตีไปเลย ลงหัวไปเลยฟื้นฟูไม่ได้ด้วยมา turn หน้านี่เราต้องเคลียร์ตัวของเบลุและเบลุน่าจบแน่นอนนะครับแต่ว่าอูโน่ผมก็น่าจบเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่ายังไงนะแล้วก็ตัวของเฮลก็ยังปาดมา แล้วก็ดูตรงหัวของซองจินอูนะว่าทุกๆสิบเลเวลเนี่ยมันจะได้ cap เลือดทำให้ตัวของซองเนี่ยตุยยากมากๆโอ้อันนี้จะตุยเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็จะตุยแล้วก็ตุยมาเรียบร้อยเลยน้องเฮลก็ปาดแป๊ด เออโคตรแรงอะดิแต่ว่าผมรวมเกณฑ์ ulti นะเออนั่นแหละนั่นแหละครับผมเออดอดเลือดไปด้วยแล้วก็ยิงซ้ำต่อ โอ้ซีเกิร์ก <laughs> คือลงมาแล้วแบบว่า
Hello guys.
เมอร์ลินแม่งมี ulti ว่ะทุกคนอย่างหยาบนะเราก็จะ ต้องใช้ซีเกิร์กนี่ตีไปหนึ่งที ยังไงก็ต้องย้ำป่ะ ใช่ไหมยังไงต้องย้ำนะครับแล้วก็ตีหมู่ไป เออฟาดนั่นแหละครับผมเอาเบลูให้ตุยไปก่อนเนี่ย แล้วก็ปราบปรามปีศาจ ชึบเรียบร้อย เรียบร้อยอย่างนี้อีกริดอีกริด จบแล้วแหละเมอร์ลินนั่นแหละครับผม ทีนี้นะอีกฝ่ายก็จะฮีเลือดไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของเฮล turn ต่อไปคือถ้า turn เนี้ยเขาเก็บเราไม่ได้ turn ต่อไปคือตุยแล้วนะเพราะว่าเบลูก็ฮิวไม่ได้แล้วก็เรามี cap เลือดด้วยเพราะว่าเราเลเวลยี่สิบแล้วไงร้อยยี่สิบก็จะมี cap เลือดนะตัวของเฮลก็ตีมา มันไม่เข้าแล้วแหละไอ้น้องเป็นไงล่ะถึกหยาดแล้วก็เฮลตีมาต่อเลยนะครับฝัด skill มาอย่างงี้ว่าไงโอ้โหซีเกิร์ก็คือเกือบตุยแล้วก็เบลูก็ตีมาที่อืมซองจินอูฉันคือนายของเจ้านะเฮ้อเนี่ยโดนดอดเลือดไปด้วย <laughs> นายมาบังอาจตีฉันได้ยังไง ไปเราก็จัดการแม่มเลย <laughs> จัดการแม่มเลยเนี่ยเรียบร้อยนะตาแรก อีกริด โช โอเคตาที่หนึ่งตึงไหมเจอกับบอทนะเนี่ยอย่างตึงเลย จี จี นะครับ ตาที่สองในวันนี้ ไหนอยากเจอคนสักตาหนึ่งอะอยากจะรู้ว่าเออเจอคนเนี่ยมันจะตึงขนาดไหนเพราะว่าเจอบอทเมื่อกี้ยังตึงเลยนะมาเจอคนใน meta นี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องเล่นให้ดูแต่น่าจะ แค่คนไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันจริงๆแล้วรวมการ์ดก็ได้นะเนี่ยคือแบบไม่ต้องรีบอะเล่นรวมการ์ดก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย อ้อไปเนี่ยก็ตีไปขำๆเลยเนี่ยเอาเอากระตุกกระตุกเกมกระตุกอ่ะตีไป เงามืดลุกโชน
遊びは終わりだ。
ไปเลยขั้นสองด้วยขั้นสองด้วยแต่ขั้นสองก็เจอแคปเลือดอยู่ดีมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วก็ตี อีกริดนี่ไงเราฟาดแล้วก็ชุบชับ ชุบชับเออลื่นไหลอะดิ มาดิอีกฝ่าย เลเวลร้อยสิบอย่างงี้แคปเลือดขึ้นอ่า ใน turn ต่อไปก็การ์ดซองจินอูขึ้นดีเหมือนกันนะแล้วก็อีกฝ่ายก็ลบตัวของ debuff มานะครับ แล้วก็อัลฟาก็ตีมาที่ อูโนเหลาทองแล้วก็ตีจิ้มมาต่อเลยกระโดดตีลังกาแล้วก็จิ้มมา แต่ว่ายังติดโล่เนี่ยโล่นี่แข็งโป๊กเลยอ่าเดียเน่คุงตีมาต่อครับเดียเน่คุงก็แบบค่อยๆย้ำมาสาบหินเรียบร้อย เรียกว่า ลบ buff กระจุย <laughs> ลบ buff กระจุยเฉยดิผมว่าผมจะเคลียร์ โอ้แต่ <laughs> อ่ะตีไปตีไปตีไป แล้วก็ไอเดียเน่นี่ต้องโดนแล้วปะ ไป
遊びは終わりだ。
เงามืดลูกชนไปก่อนเลยเนี่ย ดอดเลือดไป แล้วก็อีกริดติดเชื้อไปตึงๆชึบแรงไหมล่ะเดี๋ยวดู ฟึบฟึบโอ้ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็รัวดาบแบบโอร่าเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ซองเจนูคุงเรียบร้อยตัวสาบหินเข้าไปแล้วนะ อุ้ยหวังว่าเราจะได้ ulti อยากจะเล่น ulti อัลฟาเบต้าไอเบต้านี่อย่านะไอเบต้านี่จะทำอะไรเบต้าโอ้โห โอ้โห
มึงลองดีกับกูเหรอ
นิ่งเลย ulti ตู <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นเราพื้น และชาโดแบบว่ามี ulti แทนตีแต่เรามี cap เลือด ร้อยยี่สิบเรามี cap เลือดแต่ว่า เออเข้า turn นายก็คือโดนนะโดนดอดเลือดอีกเข้า turn นายอ่ะปะเราก็ แต่ มันได้ไม่ได้เนี่ย <laughs> เราต้องใช้ซองจินอูเนี่ยครับปิดเนี่ย อีกนิดเรียบร้อย จี จี อยากใช้ตีมากๆแต่ไม่ได้ใช้อะดิ ไปจีจีตาที่สอง
強くなったみたいだな。
โอ้ผมว่าซองจินอู ulti สองนี่คือโกงจัดเลยนะ ulti สองบวกบวกนี่คือโกงจัดอะเพราะว่ามันมี cap เลือดมันโกงมากนะทุกคนคือมันตีไม่เข้านะครับอีกฝ่ายแล้วก็อีกฝ่ายเปิดก่อนกูไง มาดิเฮ้ยใส่เบลเดอร์แต่ไม่เบาด้วยว่ะคนนี้ มีเบลเดอร์แต่ไม่เบานะอย่างนี้ยังไงอ่ะเฮลตีมาต่อเลยแน่นอนว่าฝัดหมู่มาเพื่อสลายโลดนะครับโอเคครึ่งหลอด แล้วก็เบลเดอร์แต่ไม่เบาตีมา <laughs> ตีเบาจัดเบาจริงเบาตามชื่อเลย แล้วก็เฮลก็พัดกระดาษไงเบลเดอร์เบลเดอร์แต่ว่าเบาจริง <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเบลเดอร์มันมีสะท้อนแรงจัดเลยเดมา หืมอย่างนี้ตีเข้าไหมดีกว่า อ่ะเราก็ต้องลองอยากรู้ก็ต้องลองอะดิใช่ป่ะ แล้วก็ซองจินอูตีมาดิเฮ้ยแต่เบลเดอร์มันเป็นไอ้นั่นนี่หว่ามันมีอมตะนี่หว่าเบลเดอร์อะใช่ไหม ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องลงหัวแล้ว มา
遊びは終わりだ。
มา ย่าเออแรงเกินนะดิแรงเกินนะดิฟาดเลยเจ็บเลยเบลเดอร์แต่ไม่เบายังไงเราเบลเดอร์แต่ไม่เบา ดูเดือดเลือดพล่านกับลวดดาบลวดดาบที่มีล้อลิงเรียบหรอเออฟาดซ้ำด้วย คือฟาดซ้ำด้วยสองชุดเลยอะ คืออย่างที่บอกนะว่าถ้าซองจินอูตีเนี่ยมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะเป็น debuff ของเขานะทำให้แบบฟาดซ้ำได้ คือเรียกว่าโดนสองชุดนะฮะมาเบลเดอร์แต่ไม่เบาอืมน้องเฮลก็ตีมามันไม่เข้าไง มันไม่เข้าอ่ะเด็อุ้ยเฮลกันสามเลยเหรอดูจัด เข้าป่ะเฮลกันสามเฮล <laughs> เบาจัด เฮ้ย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 มาสะท้อนผมเฉยเด้วะนมโอ้ แล้วเขาก็มี ulti แล้วอะเด้ มา คิดว่า ไอ้เบลเดอร์นี่คือแบบว่า มันจะยังไงซิเบลเดอร์เนี่ย ซึ่ง ผมว่าผมรวมการ์ดดีกว่า ผมยอมโดน damage เลยอะซองจินอูไม่มีตัวของนั่นด้วยไม่มีตีหมู่ด้วยถ้ามีตีหมู่นี่มี cap เลือดนะ ไม่มีตีหมู่นะครับไม่พอด้วย ulti พอเรา up level ก็จะเป็นร้อยสิบแปดไม่พอเนี่ย โอเค ulti ก็ไม่ได้ใช้ เฮล เออไอเฮลก็แรงเหลือเกินยังไงอะแล้วก็ตีมาต่อนาชีโอเค คือตูจะจะใช้มากๆแต่ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็คือโอ้โหอมตะทุกตัวเลยเหรอเพื่อนคือเฮลมันใช้ ulti มันติดอมตะทุกตัวเลยไงประเด็น มาคือต้องใช้อ่ะคือแบบต้องตีอ่ะทุกคนเราต้องตีสลายไปอ่ะนะฮิวเลือดขึ้นมาด้วยนะครับ อืมแล้วก็ ชาโด ชาโดแล้วกันฮิวเลือดขึ้นมา
遊びは終わりだ。
เงามืดลุกโชนไปก่อน มันมีอมตะว่ะ อย่างนี้สู้ยากเพราะว่าไม่มีลบ buff แน่แต่ก็ฮิวเลือดขึ้นมาได้อยู่มาฮิวเลือดขึ้นมาอืมฟาดไป
なるほど、見栄えは悪くない。
แล้วก็ปราบปรามปีศาจก็ซ้ำมาต่อที่ตัวเดิม โอเค มาถึงเวลาแล้วน่าจะจบแล้วนะครับในตานี้คือถ้าอีกฝ่ายปิดแล้วไม่ได้เนี่ยก็คือโดนดอดเลือดตุเย่ไปแล้วนะครับ มาเด้ แล้วก็เฮลก็ยังเกี้ยวกาดอยู่ยิ่ง late game ยิ่งโคตรแรงอะดิเฮล เบาคลิปว่ะ เออโอ้ยตาย อูโนเหล่าทองตูแตกเฮ้ยอย่าเพิ่งนะรถแกนาตีอย่าเพิ่งอืมนั่นแหละสวยดอทปึ๊บเออเรียบร้อยแค่นั้นแล้วก็ต่อต่อ โดนต่อ <laughs> โอเคมันถึงเวลาแล้ว นี่คืออาณาเขตจักรพรรดิเงาของฉันไงล่ะ ไปเลยจงตื่นขึ้นมา เหล่าวิรชนเงาทั้งหลาย
起きろ。あんまり見くびられると困るんだけど。あいつは俺がやる。
เรียบร้อย <laughs> ล้านสอง โอเค นี่ไงไม่ใส่ไง OPHTUS เนี่ยเห็นไหม ulti กระแทกหน้าเลยแนะนำเลยแว่นตัวนี้เลยกับ OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ แว่นเกมเมอร์ตัวตึงตัวเทพตัวซ่าจากทาง OPHTUS ที่ไว้ protect แสงสีฟ้าจาก ulti ของซองจินอูได้เพราะว่าความแรงนี้มันระดับกาแล็กซี่นะต้องหาแว่นดีๆมาใส่เลยนะผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยใครที่อยากจะได้อยากจะใส่อยากจะหาและ protect แสงสีฟ้าเนี่ยก็ไปสั่งเลยนะที่เพจ OPHTUS หรือว่าสยามซอยห้านะแล้วก็ที่สำคัญคือบอกมาทางช่องผมด้วยละกันช่องจันหมีใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยได้รับส่วนลดแน่นอนนะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะดีกว่าไม่ลดนะครับก็อย่าลืมเลยละกันนะทุกคนนะก็ฝากกันเลยกับแว่นที่มัน protect แสงสีฟ้าแล้วก็เป็นแว่น gaming แว่นแฟชั่นด้วยกับ OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ ของโคตรดีตาที่สี่ของเราในวันนี้ เฮ้ยเจอกับทีมเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทโอ้โหพลังต่อสู้น้อยเกิน รอบนี้ได้แต้มฟรีไหมเนี่ยพลังต่อสู้น้อยเกินมาเนี่ยคือใช้ซองจินอูตีไปจบเลยปะ คือแบบ <laughs> น้อยจัดอะดิเนี่ยอีกนิดเฮ้ยหลบหลีกเฉยอะดิไปโอ้โหมีหลบหลีกด้วย แล้วก็มีหลบหลีกเฉยอ่ะ burn เลย burn ทิ้งเลยอย่างงี้ แล้วก็ต่อยป่าเลยโอ้ ร่าโอเค เฮ้ยมันหลบหลีกผมเฉยวะ คือแบบมันก็เอาของมัน แต่ก็ตีเราไม่เข้าหรอกติดโลนะครับอีกอย่างติดทอนด้วยตีเดียวติดทอนอีกเนี่ยไอ้บันใช่ปะตีเดียวติดทอน คือทีมบันเจี๊ยบจัด <laughs> อ่ะตีไม่เข้าหรอกโล่ผมถึกเกินนะดิโล่อูเล็กอ่ะถึกจัด แล้วก็ป่าตีมาอืมอืมยังไง ยังไง เรียบร้อยอย่างนี้โดนนะนี่ มา อุ้ยบัน <laughs> บัน บันเจอดอทแตกไปเลยเนี่ยไปเรียบร้อยนะตานี้ ก็ จี จี ปึ๊บ โบโอเคหาย แล้วก็ไม่ถึงเวลร้อยสิบเลยนะเวลได้ร้อยเก้านะคือถ้าอยากให้ถึงเวลสิบบวกบวกเนี่ยยังไงก็ต้องมีสามตัว สามตัวตีไปตีตัวละสามเลเวลก็คือเก้า ยังไงเก้าออกมาเราจะได้เลเวลฟรีอยู่แล้วก็คือสิบแน่นอน คือยังไงต้องมีสามตัวถึงจะอัพซองจินอูให้แบบว่าเป็นเลเวลร้อยสิบบวกบวกได้ เนาะแต่ตอนนี้น่าจะจบแล้วนะ เรียบร้อยแล้วเมอร์ เมอร์ลินคุง เรียบร้อยปาดแปด จี จี <laughs> ฉันน่ะเบียวโนหนึ่งอยู่แล้วตาสุดท้ายในวันนี้ ตาที่ห้า เจอกับทีมไม่ระบุที่มีเมอร์ลินแล้วก็มีมิลิมด้วย คือริมสุดเลยริมขอบเลยอันนี้ มาพลังต่อสู้เยอะซะด้วยอะเด้อีกฝ่ายพลังต่อสู้เยอะจังอะหนุ่ม มาอืมยากหน่อยจะตีมาแล้วก็เมอร์ลินก็ตีมาที่อูโน่เหลาทองเหมือนเดิม หายเลยเหรอ <laughs> แม่งแรงจัดนะครับอีกฝ่ายเมอร์ลินนะแล้วก็ตัวของเฮลก็ปาดแป้ดมาโอ้โหแล้วไปแรงซะด้วยแล้วแบบผมเริ่มทีหลังเนี่ยค่อนข้างสู้ยากนะเพราะว่า เราจะไม่ได้เลเวลไง มา อย่างนี้วาวุ่นแล้วดิ มาเราก็ต้องใช้ตัวของชาโดเนี่ยตีไปเนี่ยหนึ่งที อ่ะแล้วก็ซองจินอูเฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงใช้ชาโด ตีปาดไปที่เมอร์ลินโลลี่เลยก็ได้นะแล้วก็ซองจินอูตีไป
遊びは終わりだ。
เงามืดมาก่อนหนึ่งทีโอเคอย่าเพิ่งตุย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 นั่นแหละนั่นแหละไป โคยทีนี้แหละก็จบเลยนะครับเปี้ยง มิลิมก็ตุยเย่ไปนะครับเหลือเมอร์ลินไว้ แล้วก็ได้ cap เลือดแล้วด้วย โอเคโอ้แต่ว่าตาหน้านี่คือการ์ดไม่ค่อยดีนะคือการ์ดไม่มี skill หมู่นะ cap เลือดคือต้องมี skill หมู่นะ ถึงจะแบบใช้ได้ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ไม่มี skill หมู่นี่ใช้ไม่ได้นะครับ ไอเฮลนี่ตีแรงโคตรอะทุกคนอีกฝ่ายอะ
準備完了。
คามิล่าตีมาเลยทีนี้เอ้ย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 เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งไงอืมเอาตาย เรียบร้อย ถ้าจะขนาดนี้ก็คือตุยไปดีกว่ามานี่ล่ะดอทเหมือนกันโอเค แล้วก็ใช้ชาโดต่อเลยแล้วก็ชาโดย้ำไปต่อ มาครับ
遊びは終わりだ。
เงามืดลุกโชน burn burn แรงๆ
なるほど、見栄えは悪くない。
แล้วก็ปราบปรามปีศาจก็เฉือนไปที่คามิล่าเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็สองสองนะมาดูว่าเราจะเฮ้ยแต่ว่าไอ้ฝ่ายเขารวมเกณฑ์อันตีเฉยอะดิประเด็น
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
โอ้โห ถามจริง บอกเลยว่าโอ้โหถามจริง แม่งมีเกณฑ์อันตีเฉยโอ้โห จบเลยอย่างเงี้ย คือต่อให้แบบว่าต่อให้ฝ่ายคิวเราไม่ได้แต่ว่ามันมีอมตะไงแล้วคือมีเมอร์ลินอีกแล้วกูถามจริง มา เราก็นี่เลยแล้วกันแนบเดี๋ยว ต้องตีไป แล้วก็ตีซ้ำอะไรครับเนี่ยอีกฝ่าย
遊びは終わりだ。
ฮึบ อ่ะโอเค แต่ไอเมอร์ลินมันก็ burst ulti ใส่มาอีกอืม โอเคดอท มาฮีเลือดขึ้นมาไม่ได้ด้วยเลือดไม่เต็มด้วยอะเด็ ตุยไหมตุยแหละไม่เหลือ โอ้โหไอเนี่ยมันตีไม่เข้าหรอกนะครับแต่ ulti มันสวยเกินอีกฝ่ายอะ
ついに終わりの時が来たようだね。
เรียบร้อย โอ จี จี ตาสุดท้ายนะ โอเคนี่ก็คือ top หนึ่งร้อยนะครับตึงไหมตึง ตึงจัดยิ่งเจอพวกคีโมนี่ตึงหนักเลย นะฮะแบบว่าการ์ดคีโมรวมคีโมเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะครับแต่ก็เป็นโหมดที่ตึงใช้ได้เลยนะใครที่ต้องการความท้าทายแล้วแบบว่าอยากมันมันเบื่อและสามัญชั้นสูงเนี่ยนี่เลยเป็นชั้นสูงที่ชั้นสูงกว่า <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในเมนูชั้นสูงไงแต่เป็นชั้นสูงกว่าพอใส่ของได้แล้วก็เป็น top ร้อยนะก็มาเล่นโหมดนี้ได้นะแต่แนะนำว่าตัวต้องถึงนิดนึงนะถ้าตัวไม่ถึงเนี่ยยังไงลงไปก็แตกนะครับเจอบอทก็แตกค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบอทเปิดก่อนอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นป่ะผมแบบพลังต่อสู้เยอะๆเนี่ยไม่กินอาหารเนี่ย ยังเจอบอทเปิดก่อนเลยคือบอกเลยว่าโหมดนี้ตึงจัดนะแต่สุดท้ายซองจินอูก็ก็ได้ใช้ ulti ปะได้ใช้แหละล้านกว่าใช่ไหมได้ใช้แหละคลิปนี้ อ่ะมาพูดถึง ulti level ห้ากันนะครับ ulti level ห้าของซองจินอูเนี่ยคือเอาจริง ulti level สองบวกบวกเนี่ยก็เก่งแล้วนะคือทุกๆสิบเลเวลจะมี cap เลือดก็เก่งแล้วนะไม่จำเป็นต้องเป็น ulti สาม สี่ ห้าก็ได้อะ ulti แค่สองอะผมว่ามันก็โกงซ่าแล้วอะตัวซองจินอูอะแล้วก็ถามว่าเวลห้าจานหมีมันต่างกับเวลสองยังไงมันต่างก็ตรงไอ้ dot เลือดนั่นแหละไอ้ dot เลือดมันจะเห็นผลได้ค่อนข้างดีกว่านะก็คือฟันตีหมู่ไปคือซองจินอูใช้ skill ไปอ่ะมันก็จะ dot เลือดต่อ เนาะแต่ถ้า เรื่องของการแบบ damage ลดลงจากการตีซองจินอูถามว่าลดลงไหมลดลงจริงแล้วก็ลดลงเยอะด้วย นอกจากจะมี cap เลือดแล้วก็จะมีไอตัวของลด damage นั่นแหละจาก ulti ก็ถ้ายิ่ง ulti เวลสูงก็จะเก่งแต่ ulti เวลสอง จะเก่งก้าวกระโดดจาก ulti เวลหนึ่งค่อนข้างเยอะ นะก็หากันนะเกมก็หยุดเกลือได้แล้วคือมันจะเกลือไปไหนเกมก็ตามนั้นนะใครที่ชอบก็กดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปแล้วเป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามมาด้วยแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีผมไม่วันนี้แบบ มันมันจริงๆว่ะ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに、孤独な祈り、それが私を君に近づけた。
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中でずっと待ってたよ、君と同じように。